ประวัติและผลงาน Nam Joo‑hyuk เกิด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ Yeongdo District สูงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร ปัจจุบันอยู่สังกัด Management SOOP ชีวิตวัยเด็ก จุดเริ่มต้น เคยเล่นบาสเกตบอลในระดับโรงเรียนมัธยมมีความฝันจะเป็นนักกีฬา แต่ต้องเลิกเพราะอาการบาดเจ็บและเข้ารับการผ่าตัดบริเวณหน้าแข้ง หลังย้ายไปโซลเขาเข้าประกวด Top Model และได้ที่หนึ่ง ผลงานเด่น ซีรีส์ Who Are You School สองพันสิบห้า บทเด่นที่ทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จัก WeightliftingFairyKimBokjoo บทจองจุนฮยอง ที่เป็นบทนำแจ้งเกิดและได้รางวัล Best New Actor จากงาน เอ็ม บี ซี Drama Award The Bride of Haebae ซีรีส์แฟนตาซีสุดโรแมนติกบทพระเจ้าฮาแบ็ก The Light in Your Eyes สองพันสิบเก้า แนวดราม่าซึ้งกินใจโชว์พัฒนาการการแสดงที่ลึกซึ้ง Start-Up สองพันยี่สิบ ซีรีส์โรแมนติกธุรกิจที่โด่งดัง ทำให้กลายเป็นพระเอกอันดับต้นๆของวงการ The School Nurse Files สองพันยี่สิบ แนวแฟนตาซีคอมเมดี้ TwentyFiveTwentyOne สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์สุดประทับใจ Vigilante สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์แนวแอคชั่นระทึกขวัญจาก ดิสนีย์ออกปัจจุบันพร้อมซีซั่นสอง แล้ว